นะครับ หลังจาก เอ่อบิ๊กฟุตได้ลอกคราบ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีแผลตามร่างกายครับ เนื่องจากว่า คราบ ที่ลอกครับลอกไม่ออกเนื่องจาก เอ่อเกิน เวลานะครับ หลายวันแล้วก็คราบก็กินตัว บิ๊กฟุตนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะเป็นแผลลักษณะนี้ครับ นี่ครับเป็นแผลนะครับ ตามตัวนะครับ เป็นแผล นี่ฮะเป็นแผลครับ นี่คือคราบกินนะครับ แล้วก็มีใต้ท้องอีก นะครับ นี่ครับเป็นตันหลังนี่ครับ แผล อันนี้คือแผลที่คราบเขากินนะครับ กินตัวเขาเอง นะครับ แล้วก็มี แผลใต้ท้องนะครับ อ่าบิ๊กฟุตให้ดูหน่อยลูก นี่ฮะแผลใต้ท้องพวกนี้เขาจะกิน นะครับคราบ ก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ลอกเนื่องจากว่าเขาอ่อนแรงอ่อนเพลีย นะครับ เนื่องจากอาการป่วยของเขาครั้งที่แล้วนะครับ ก็เลย ลอกไม่ได้ พอลอกไม่ได้เสร็จเรียบร้อย อยู่ช่วงหนึ่งที่งานผม ก็ยุ่งๆอยู่ แต่ก็ได้ดูเขาตลอดเวลานะครับ เช้ากลางวันเย็น ก็พยายามจะให้เขาลอกเองครับ แต่ว่า มาเช้านี้ลอกไม่ได้ครับ ก็ต้องเลยช่วยเขาลอก นะครับ ช่วยเขาลอก ลอกออกมาแล้วก็เป็นลักษณะนี้เลยครับ ก็นี่จะเป็นของครั้งแรกของบิ๊กฟุตนะครับ ที่ เป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนชิโร่ก็จะเป็นหลายๆรอบแล้วนะครับ ก็พยายามจะไม่ให้ติดเชื้อนะครับ ใช้ น้ำเกลือนะครับ ล้างแผลทั้งตัวครับ ล้างทั้งตัว ล้างให้สะอาดครับ แล้วก็ นี่ปูพรมให้เรียบร้อยครับ เช็ดตัวแห้งเรียบร้อยนะครับ อาบน้ำแล้วอะไรแล้วนะครับ ด้วยแชมพู แต่ตอนนี้กำลังเป็นขั้นตอนในการทำแผลทุกจุดของร่างกาย นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะทำ เริ่มจากตรงไหนครับ ก็ขออนุญาตเริ่มจากที่คอเลยนะครับก็ เราจะใช้น้ำเกลือนะครับ ใช้น้ำเกลือต้องล้างที่คอเขาก่อนนะครับ จะมีเลือดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ เป็นเลือดซึมๆนะครับ เพราะว่าใต้เกะ นะครับ แดงเลย แต่ตอนนี้ตรงนี้ยังไม่ค่อยมีนะครับเลือด ตอนล่าลอกออกนี่น้องเขาจะทรมานบ้าง จะมีเลือดซึมๆออกมานิดๆก็ไม่เป็นไร สู้ๆนะ สู้ สู้ลูกต้องยืนหยัดอยู่ต่อไปให้ได้ลูก ว่า แต่เราก็ต้องผ่านการ ล้างแผลก่อนโอเค อ่า ล้างเสร็จอ่าตรงนี้ล้างก่อนล้างก่อนเช็ดก่อนครับ ล้างก่อนเช็ดก่อนเช็ดให้แห้งก่อน โอเคครับมีเลือดออกครับ จับเขาขึ้นมานิดนึงครับ เห็นไหมครับมีแผลนะครับแผลตามตัว นะครับแผลตามตัวเราก็จะใช้ อันนี้ล้างนะครับ ล้างแผลเขา ตามจุดต่างๆครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค คอยลูกคอย อืม ตามตัว นี่เลย เออมีแผลอย่างนี้เลยต้องล้างครับมีแผลเขา พวกนี้ไม่ใช่แผลถลอกนะครับเป็นแผลที่ เขาถูกคาบ คาบกินนะครับนะฮะเป็นอย่างนี้ครับ เขาไม่ได้โดนอะไรมานะครับ ประมาณนี้ ลูบไปให้ทั่วๆเลยครับ เพราะว่าน้ำเกลือจะช่วย ทำความสะอาดบาดแผลเราได้ อันนี้ก็ส่วนที่จะเป็นแผล ต่างๆ จริงๆแล้วน้องเขาอาบน้ำแล้วนะครับ อุ้ยลืม เอาใหม่ หล่น หล่นพื้นแล้วเอาใหม่ มาใหม่ เร็ว ตรงนี้ต้องให้หนักๆหน่อยครับ ใกล้ อวัยวะสำคัญ คอเขา จริง ใส่ถุงมือก็ได้นะครับ แต่ว่ามือเราต้องทำความสะอาดให้สะอาดนะครับ ก็ล้างด้วยสบู่ ให้เรียบร้อยนะครับ สูบยาก่อน สูบยาก่อน ก็ได้ยามาแล้วครับ ประมาณนี้ครับ น้ำเยอะ ทายาเยอะๆ จะได้หายนะพ่อนะ หลังจากทายาเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ก็จะให้เขาพักผ่อนนะครับ ดูตอนช่วงเย็นอีกทีนึงว่า เขามีอาการเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นไหม แต่ว่าตอนนี้เขาก็โอเคแล้วครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า คราบเขาหลุดไปแล้วนะครับ สดใสขึ้นครับ กับต่างกับตอนเมื่อเช้ามืดนะครับ เขา อาการแบบอยากจะลอกแต่ว่าไม่มีแรงลอก แต่ตอนนี้ก็ ปรับสภาพแล้วครับ ให้ดีขึ้น โอเคครับ ก็ชม กันตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ ไปลูก โอเค เดี๋ยวเราไปที่หลุมเลยนะครับ โอ้โห อย่าทิ้งน้ำหนักเยอะดิลูก
บิ๊กฟุตเป็นงูจงอางเชื่องตัวที่ห้าของกัปตันสเน็กนะครับ ซึ่ง เอ่อก็อยู่ในโลกโซเชียลอยู่
ช่วย เดี๋ยวเรายกกันนี้
อยู่ประมาณ หลายเดือนอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเขาเป็น
จับกินไม่เห็นนะ
เป็นความ เป็นงูตัวที่ทำให้หลายๆคนเปลี่ยนพฤติกรรมในการ ในการกลัวงูนะครับ กลับมา เอ่อมีความรู้สึกใหม่ๆนะครับ อันนี้เขาได้เสียชีวิตเนื่องจากว่าถ้าท่านใดติดตาม คลิปของช่องกัปตันสเน็กอยู่นะครับ เมื่อ เดือนก่อนหน้านี้เรา พาบิ๊กฟุตไป พบหมอนะครับ <coughs> ด้วย ที่เขาติดเชื้อนะครับ แล้วก็ กลับมาก็ดูเหมือนจะหายดีแล้ว แต่ว่าก็เราก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะครับ ว่าเขา ติดเชื้อตัวใหม่หรือไม่นะครับ ก็เสียชีวิตกระทันหันเมื่อวัน เมื่อคืนที่ผ่านมานะ จับกาวมานะลูกนะ หลายๆคนอาจจะ มีความรู้สึกที่ แตกต่างไปนะครับกับพิธีกรรมหรือว่า กิจกรรมที่กัปตันสเน็กกำลังทำอยู่ในขณะนี้แต่ว่า นี่คือส่วนหนึ่งของ สิ่งที่เขาทำมาโดยตลอดก็คือเขา มองว่าทุกสรรพสัตว์ ทุกสรรพสิ่งที่มีชีวิตบนโลกนี้คือ สัตว์ร่วมโลกนะครับแล้วก็มี มีวิญญาณมีความรู้สึกเหมือนกัน นะครับทุกครั้งที่มีการ เสียชีวิต ในงูที่อยู่ในศูนย์การเรียนรู้เรื่องงูนะครับเขาก็จะ ประกอบพิธีแบบนี้ ให้นะครับ
มือได้เลยครับ
หรือการฝังแล้วก็เริ่มจาก
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกัน
อธิษฐานส่งดวงวิญญาณให้เขาไปสู่ภพภูมิใหม่ๆภพภูมิที่ดีขึ้นนะครับ
ขอบคุณที่เป็นครูบาอาจารย์ให้
ทุกท่านเหล่านี้ก็มีความรู้สึกดีๆกับ น้องงูในศูนย์การเรียนรู้เรื่องงูนะครับ
สู่ภพภูมิที่ดีๆนะ บิ๊กฟุต เรา เจอกันแป๊บเดียวเองนะไม่นาน แค่ ประมาณสิบ
ถึงปีไหม
สิบเดือน
สิบเดือน
ใช่ครับ เขามาอยู่กับเราประมาณสิบเดือน
ก็เราจะฟังเขาว่าในศูนย์การเรียนรู้เรื่องงูของวัดฝึกรบพิเศษที่หนึ่งนะครับ
ไป
ตอนนี้นะครับพี่เก่งมาที่วิจัยงูที่เรื่องงูนะครับ กองร้อยฝึกรบพิเศษที่หนึ่งกองบัญชาการนะครับฉะเชิงเทรา มาจังหวะที่เจ้าบิ๊กฟุตนะครับงูจงอางขนาดใหญ่ซึ่งเป็นงูที่ ทำให้การเรียนรู้นะครับของของงูจงอางได้เสียชีวิตลงนะครับก็เลยโอกาสได้ มาฝังศพเจ้าบิ๊กฟุตที่อยู่ที่นี่นะครับ
เชื้อตัวที่ที่หมากระดินที่ที่หมอเคยพูดไว้
ตัวใหม่ ตัวใหม่อ่ะอืม
เมื่อก่อนเคยเคยเลี้ยงเจ้าแลมโบ้ อ่าท้องเสียสามชั่วโมงเขาก็ตาย มันไวมาก
อืม
เอ่ออันนี้น่าก็จะน่าจะเป็นเหมือนกัน เชื้อตัวนั้นคือหมอรักษาไม่ทัน เพราะมันเร็วมาก มันขึ้นมันขึ้นมันโจมตีไปที่สมองของงู แล้วก็บึ้บดับไปเลย อาการก็คือไม่ทุรนทุราย จะนิ่งๆ ภาพนั้นละ ครับ มาถึงพระนิมนต์ครับ เราจะได้ทำบุญให้กับ นี่เราก็ได้อาหารนะครับเราใส่บาตรให้
ได้นะ
น้องบิ๊กฟุตหน่อยครับ
ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบสี่สิบห้าเออสี่ห้านี่เด็กให้หนูนะไม่
คิดเลยครับคิดเลยครับ
ไม่คิดดิเพราะว่าป้าป้าก็ทำบุญกับหนูอ่ะ
อ๋อครับ
มันก็เลยเนี่ย สี่สิบห้าบาทค่ะ
อ่าครับ มีน้ำไหมครับ
จ่ายน้ำมีด้วยลูกเออเอาน้ำด้วยเอาน้ำด้วย
น้ำด้วยครับ
สี่ห้า อ่าไปให้ไปให้สายยาว
ครับ มีป้าด้วยนะครับป้า ครับ
อภิวาทนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ครับสาธุสาธุ ก็ ทำบุญใส่บาตรนะครับ ให้น้องบิ๊กฟุต วันนี้ที่น้องบิ๊กฟุตเขาเสียไปเมื่อวานเย็น เดี๋ยวไปกรวดน้ำให้น้องบิ๊กฟุต เป็นเป็นลำดับต่อไปครับ